ยังไม่ทันถูกเลยทะเลาะกันก่อนแล้วแย่งกันถูก
เดี๋ยวแบ่งเงินกันดีๆนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา เยี่ยมช่างใหญ่นะคะ ตอนนี้กำลังทำขั้นตอนไหนคะ
ทำเอ็นทับหลังครับ
เอ็นทับหลัง
ครับ
เอ็นทับหลังคือเอาไว้แบบเป็น เป็นไว้รับน้ำหนักใช่ไหมคะ
คือ รับน้ำหนักแล้วก็ โครงสร้างให้แข็งแรง
แล้วแล้วมีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ที่ก่อสร้างมาถึงตรงนี้ ก็แก้ไขไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้คือทำแบบขึ้นทับหลังใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ใส่ปูนเหรอคะ
ก็จะเทปูนตรงในช่องตรงนี้
แล้วอีกนานไหมคะกว่าจะเอาออก
ก็ประมาณตอนเย็นก็รื้อออกได้แล้ว
ตอนเย็นก็รื้อออกได้
อืมรื้อออกแล้วก็ก่ออิฐขึ้นไปได้
อ๋อ งานนี้มีอะไรหนักใจไหมคะ
ไม่มีอะไรครับ <laughs> สบายสบาย
เอ๊ะ มีหัวเราะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ อันนี้เรามา เยี่ยมชม คนสวยที่ก่ออิฐนะคะ นี่ฝีมืออยู่ตรงนี้ อันนี้ช่างเล็กนะคะ
อืม
นี่ช่างใหญ่
หาถ่าย
ช่างกอดที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน นี่
ต้องมีอีกอันนึงดิ เครื่องตัดหญ้า ให้พี่เดียตัด
ฮะ ฮะ
แต่ก่อนที่บ้านมีแค่ สองเมตรสามเมตรนะ